สวัสดีครับทุกคนพบกับNaiDan Channel นะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมอยู่ถนนเลียบชายทะเลนะครับสิชล-ขนอมนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเก็บบรรยากาศสองข้างทางนะครับของถนนเส้นนี้นะครับขอบอกเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ อยากรู้แล้วสิสวยงามแค่ไหนไปเราไปชมกัน let's go จุดนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่คนที่ขับรถผ่านมาแถวนี้นะฮะจะเข้ามาชมบรรยากาศและก็ถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหนริมชายทะเล ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หาดเขาพลายดำนะครับ เป็นจุดอีกที่หนึ่งนะฮะที่คนจะมาพักผ่อนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศริมฝั่งทะเลนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกัน จุดนี้นะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมาพักผ่อนกันนะครับ มาปิกนิกแบบภาษาตามครอบครัวกันนะครับผมว่าทะเลที่นี่เงียบสงบดีนะไม่วุ่นวายดีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวตัวด้วยนะฮะ ปกติที่นี่นะครับ คนจะเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะฮะก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ ตามภาษาโรคระบาด ไปเดี๋ยวเราไปชมสถานที่ต่อไปนะครับเพื่อนๆ จุดตรงนี้นะครับเป็นจุด unseen เลยนะครับเพื่อนๆที่ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องแวะถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนที่จะถ่ายรูปนะฮะก็ต้องระวังเรื่องรถด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นถนนนะฮะ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็อยู่ที่หาดคอเขานะครับ ผมก็อยู่อ่าวขนอมอ่าวเนี่ยมันจะเป็นอ่าวบริเวณที่ติดต่อกันนะครับยาวริมถนนสิชลขนอมนะครับเพื่อนๆก็ลองแวะมาชมดูนะครับ ความสวยงามนี่แบบสุดยอดมากครับ สวรรค์ของการเดินทางเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับถนนสายนี้นะครับ ขนอมสิชลนะครับ หรือสิชล-ขนอมนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลงมาภาคใต้นะครับ ถ้าไปนครศรีธรรมราช เส้นทางจากสุราษฎร์ธานีนะครับ ลองวิ่งเส้นนี้ดูนะครับ รับรองความสวยงามสองข้างทางนี่แบบอลังการมากนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ จะขึ้นมาทางสุราษฎร์ก็ลองวิ่งเส้นนี้ได้นะครับ เส้นทางเนี่ยสวยงามมาก มีจุดให้เช็คอิน มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทริปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับภาคใต้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่อง NaiDan นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย